พาชม AdenNursingHome บางพระศรีราชาค่ะ วันนี้เราเปิดเป็นวันแรก ค่ะ ค่ะ เข้าไปชมข้างในกันค่ะ ค่ะ นี่นะคะ แพทย์หญิงสมพร
ปัญญาอยู่ตรงนู้นหมด ไม่ต้องถอดก็ได้นะคะ
นี่ค่ะ
ว่ากล้องเขามาด้วยได้ป่ะของเขาเสียบปลั๊กอยู่ตรงตะกร้าถอดปลั๊กแล้วก็
สถานที่สะอาดแล้วก็มีความพร้อมในการจะบริการทุกๆท่านค่ะ ในส่วนนี้เป็นห้องสามเตียงค่ะ ท่านอาจารย์ธงชัยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ ค่ะ มีลิฟต์ เอ่อ ไปดูชั้นห้องน้ำชั้นหนึ่งก่อนนะคะ จะเป็นห้องน้ำสองห้องใหญ่ กว้างมากเลยค่ะ